ประเด็นอ่า
ประเด็นเมื่อวานตอบมาแล้วนิดนึงอย่างเรื่องแบบคนถามว่าเรารวย
รวย
อวด
รวยมาก
บ้านว่า
รวย
เลย
อวดรวยจังเลยค่ะระวังคุกนะคะคุณ
อุ้ย เวลาคนชมว่ารวยอะดีใจนะ
จ้ะ
อ่า
แต่คนบอกว่าระวังคุกใช่ไหม
ระวังคุกนะเออมันโยงไปยังไงยังไงยังไง
แต่ระวังคุกเนี่ยงงมากเลย
เออ
แต่
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปกังวลเรื่องแบบนั้นทำไมอะไรเงี้ยเพราะเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรทุกคนสามารถเห็นว่ากระแตทำงานตรวจสอบได้หมดใช่มีคนตรวจสอบให้นะตอนเนี้ย <laughs> ดูตรวจสอบแล้วโอ้
อย่างอย่างแต่เองตกใจไหมตอนนั้น
เออ
เออ
ที่เขาบอกว่าระวังคุกนะ
เออเส้นทางการเงินมันมาเร็ว
อะไรเงี้ย
อืม
มาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่ามันมาจากอะไรหลายข่าวในช่วงนี้
อืม
อ่ะอันนี้แต่คิดเองแทนนะเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยบางคนไม่ได้ติดตามกระแตค่ะเขาก็จะไม่รู้ว่ากระแตมีธุรกิจทำ
เชื่อมโยง
เค ที Cosmetics นะทำแบรนด์เสื้อผ้านะ ทำพลิกชีวิตด้วย
อืม
สายมูก็ขายขายหมด
เออ
<laughs> ทำหมดแต่ว่าเขาก็จะรู้แค่เราเป็นนักร้องอ่ะแล้วเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเป็นแค่นักร้องทำไมรวยจังวะหรือเฮ้ยระวังนะรวยขนาดนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบจ่ายภาษีหรือเปล่าระวังคุกเดี๋ยวอะไรอะไรเงี้ยก็ก็อ่านแล้วก็จะงงๆแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าคนที่เม้นแบบนี้คือไม่ได้ติดตามแต่ถ้าคนติดตามจะรู้เลยเขาจะไม่เม้นเลยเขาจะรู้ว่าอีนี่ทำงานเหมือนไม่นอน
อืม
อืม
ไลฟ์ขายของคอนเสิร์ตกลับมาประชุม meeting ทำงานเพลง
เออ
เอ็ม วี อะไรเนี่ยแบบไม่ได้นอนเลยวันหนึ่งแต่นอน
อืม
สี่ห้า ชั่วโมงทุกคนจะรู้ว่าถ้าติดตามแต่จะเห็นว่าแต่โคตรขยันเลยหนูขยันจริงๆขยันจนแบบลืมไปเลยว่าเสาร์อาทิตย์หรอโทรหาทีมงานเฮ้ยทำงานอ๋อแม่วันนี้วันเสาร์นะทำงานจนลืมวันหยุดเป็นคนที่แบบทำงานตลอดค่ะ
เออ บั่นทอนไหมแบบเราทำงานสุจริตแต่มีคนคิดคิดว่า
อืมพลังลบไหมว่าเจอข่าวอย่างเงี้ย
อืม
เราแบบว่าทำงานไม่ดีอะไร
อืมไม่เลยค่ะเพราะว่าหนูจะไม่ไม่ไปถือคนที่เขาไม่รู้เขาไม่รู้คือไม่รู้แต่พอเขารู้เขาจะไม่เม้นแน่ๆ
อืม อืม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 
ถูกไหมเขาไม่รู้ไงเขาก็เลยเม้นอืม
อย่างแต่น้อยใจไหมฮะแบบเราประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยแต่แทนที่จะแสดงความ
คนไม่ได้ยินด
อ
ยินดีกับีเราอะ
แต่มันกลายเป็นแบบว่ามาสั่นคลอน
่า ก็ที่โพสต์ไปก็คือแค่อยากชี้แจงให้เข้าใจว่าเออเราอะทำงานมาตั้งแต่เด็กนะเวลาเราประสบความสำเร็จหรือเราอ่ะมันประเด็นคือเรื่องอวดบ้านอวดรวยอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมองว่าอวดก็อวดจริงอย่างที่บอกแหละแต่อวดความสำเร็จอวดอวดความพยายามเราก็อยากให้ทุกคนแบบยินดีเพราะว่าทำไมเวลาเราเห็นแบบอ่ะใครถอยรถออกบ้านมีบ้านมีอะไรเรารู้สึกว่าอุ้ยเก่งจังยินดีด้วยค่ะแบบเรารู้เลยว่ามันเหนื่อยมากแกมันไม่ได้นอนเฉยๆเราได้มา
อืมอืมอืม อืม อืม
เรายินดีเราพอยินดีกับทุกคนแต่ทำไมเวลาเรา เราทำอะไรสำเร็จเราอยากโพสต์ความสำเร็จเนี่ยเออทำไมเขาไม่รู้สึกว่ายินดีกับผู้อื่น
อืม
บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเขาคงน่าจะเจออะไรที่ลบๆมาเยอะจนรู้สึกว่าตัวเองได้รับแต่พลังงานลบแล้วก็ปล่อยพลังงานลบเนี้ยให้ผู้อื่นต่ออ่ะ
อืม อืม
หนูไม่หนูไม่ว่าเลยหนูเข้าใจเลยว่าชีวิตเขาต้องเจออะไรมาเพราะว่าตัวเราพอเรา
เออ
happy มากเราจะไม่มีพลังงานลบเราจะมีแต่แบบเฮ้ย ยินดีใช่
จ้ะเออกระแตรู้สึกไงกับคำว่าแบบบางทีเราทำคอนเทนต์เนาะแต่คอนเทนต์กับคำว่าโอ้อวดอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นเส้นบางๆอะไรเงี้ยเออ
<laughs> ค่ะ ใช่มันเป็นเส้นบางๆเลยมันก็คืออวดอะ
คือเราตั้งใจจะอวดแหละ
ไม่ใช่ไม่บาง
เออหนูยังไง
อวด เพราะว่าเราก็ทำตามคนอื่นบ้าง เราก็เห็นใครเขาก็รีวิวบ้านกันเนาะไม่ใช่มีแค่กระแตคนเดียว
เออ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยอ่ะหนูมีสองหัวข้อเลยที่หนูลงบ้าน บางคนก็บอกว่าอ่ะแล้วจะโพสต์ทำไมถ้าไม่อวด
อืม
หนึ่งคืออยากเก็บไว้ดู สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี ร้อยปี ลูกหลานมาดูว่านี่ความสำความสำเร็จเรานะ สองคือเราเป็น ศิลปินเราอยู่ในวงการนะคะ มันต้องมีการทำคอนเทนต์ มันต้องมีกระแส
อืมอืมอืม
และนี่คือหนึ่งในงานที่เรา ต้องทำอ่ะ เพราะเรามีช่องของเรา เราก็ต้องเรียกให้คนมาดูมาติดตามเนาะ มันเป็นงานอ่ะมันก็ต้องโพสแหละ
อืม เออ
พอโพสต์ในเรื่องของราคาบ้านไปมันมีหน่วยงานอะไรที่เข้ามาโทรโทรหาไหม
ใช่
เออ
ยังไงนะคะ
เจ้าหน้าที่มีเจ้า
เจ้า
มีมี
หน้าที่เข้ามาตรวจแบบ
หน้าที่หน่วยงานอะไรที่แบบ
เออ
มีแบบคน
มีกรมไหนเข้ามาแบบว่าเอ๊ะทำไมมันอะไรอย่างเงี้ย
เออกรมไหน ตรวจสอบตามชาวเน็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่มีเลย เพราะว่าเราสนิทกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเลยค่ะ
เพราะเราชัดเจน
โดยเฉพาะสรรพากรจ่ายทุกเดือนเลย
เออ
เราเรารักกันมาก
ยืนยันว่าแบบไม่มีเรื่อง
พอเขาตามเราจ่ายจ่ายช้าไม่ได้เขาตามเลยใช่
คือใครถ้าใครมาตรวจสอบเราก็ยินดีให้เขาตรวจสอบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ ทุกคนตอนนี้ก็ search ชื่อชื่อบริษัทกระแตก็น่าจะรู้แล้วค่ะ ใช่ เพราะว่าเราโปร่งโปร่งใสทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
หนูทำงานตั้งแต่ห้าขวบอ่ะ มีบางคนแซวพี่อ๋อพี่พี่หอบขออนุญาตอู้ถึงกับเนอร์พี่สองบอกว่าบ้านร้อยล้านนี่น้อยไปเนอร์น้องทำงานแต่ห้าขวบเนี่ยนะอะไรอย่างเงี้ยคือฟังรู้เรื่องไหมคะเรื่องโอเคเขาก็เขาก็บอกว่านางขยันมากอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่มีคนเข้าใจค่ะ
อืม รู้เรื่อง เออ
แต่ก็เป็นธรรมดาที่มีคนไม่เข้าใจค่ะ
คิดลบอยู่
เป็นธรรมดาใช่
ไม่น้อยใจ
ไม่แล้ว ตอนนี้คือเมื่อก่อนนะแต่เป็นเยอะนะ แต่จะเครียดแบบถึงขนาดเคยเคยเล่าให้ฟังว่าแบบ มีช่วงหนึ่งที่มีคนแอนตี้เยอะๆแล้วแต่แบบกินยานอนหลับเยอะมากจน เข้าโรงพยาบาลล้างท้องเลยอ่ะ
อืม จ้ะเออแต่ถามขออนุญาตถามมาจากจากที่หนูไปออกรายการพี่วูดดี้มามันมีกระแสถามเรื่องคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยมีเงินนะแต่แบบคุณพ่อ
อืม
เออไม่ไปดูแลไม่อะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็น
ล่ะอะไรอย่างเงี้ยลูก เออเออ
เออ
คนมันก็ดราม่าเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้
ใช่
อธิบายยังไงดี
ก็สำหรับคนที่ไม่รู้
ค่ะ
เขาก็จะคิดว่าเราอะทิ้งคุณพ่อ ด้วยความที่ คนไม่รู้เยอะค่ะว่าอ่าบ้านเราอะครอบครัวเราไม่อ่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วใช่แล้วตัวคุณแม่เองเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ออกมาพูดเรื่องครอบครัวว่าแบบครอบครัวเราไม่สมบูรณ์หรืออะไรแต่หนูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติอะเชื่อไหมเพื่อนๆแต่รอบข้างอะก็พ่อแม่ก็แยกทางกันเยอะแต่แต่แค่อยากออกมาพูดว่าเออคือเป้าหมายหนูเลยอะที่หนูมาพูดเพราะว่าหนูอยากเห็นว่าหนูก็ไม่ได้สมบูรณ์จากความรักของคนรอบข้างหรอกแต่หนูทำให้ตัวเองอะประสบความสำเร็จได้โดยที่บางคนอะชอบอ้างว่าเฮ้ยครอบครัวฉันมีปัญหาว่ะชีวิตฉันก็เลยต้องมีปัญหาอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่เรานะอะไรเงี้ยอยากอยากให้เห็นมุมนี้มากกว่าแต่ไม่ได้อยากให้ไป
ใช้ชีวิตยังไง ค่ะ เออ อืม เออ อืม
จี้ว่าแม่ดีพ่อไม่ดีหรืออะไรอย่างนั้นน่ะจริงๆแล้วอะท่านน่ารักทั้งคู่ถ้ามีเหตุผลของท่านแต่แค่แต่ลำบากใจเวลาอยู่ตรงกลางเพราะว่า
อืมอืม ค่ะ อืม
เราก็อยากดูแลพ่อแต่อาจจะดูแลไม่ได้เต็มที่ก็เลยมาทำธุรกิจเพราะว่าจะได้มีอ่า การเงินที่เป็นของตัวเองคือไม่ใช่ว่าคุณแม่เอาเงินไปนะ
เออ
แต่หนูให้ท่านตั้งแต่เด็ก คือร้องเพลงอ่ะ
อืม
ทุกทุกงานทุกบาท แต่จะให้คุณแม่หมดเลย ไม่ไม่ได้มีเก็บไว้ แต่เวลาท่านมีปัญหากัน เราอยากให้เงินคุณพ่อดูแลพ่ออะไรเงี้ย แต่ณตอนนี้แล้วนะคะ เราดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่กันแบบสบายใจมาหาไปมาหาสู่กันได้ปกติ
เออเออ
ก็ติดต่อกัน
ค่ะ
ยืน
ตลอด
ใช่ใช่ยังยังดูแลพ่อเหมือนเดิมค่ะ
เออ
คุณพ่อก็น่ารักมาบางทีก็ขึ้นมานอนบ้านใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเรียกว่าคนพูดก็คือคนไม่รู้
คนไม่รู้ค่ะ
พูดไปก่อน
พูดไปก่อน เพราะว่าคือป้อเป็นคนที่แบบชอบมาอ่าปัดเมียง
ได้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 เอาโลด
<laughs> ปัดเมียงเลยเจ้า
มาได้
เออ
คือเขาเคยชวนเขามาอยู่กรุงเทพแล้วแล้วเขาไม่ชอบเขาชอบอยู่แถวบ้านเขาอ่ะ
อ๋อ อืม
แล้วบางทีคนไม่รู้ก็บอกอุ้ยลูกอยู่บ้านหลังเบิ่มเลยทำไมไม่เอาพ่อไปอยู่
เออปล่อย
อืม
ให้พ่ออยู่บ้านหลังเล็กๆทำไมไม่อะไรอย่างนี้ซึ่งพ่อเขาอยากอยู่อย่างนั้นเขาชอบแบบนั้น
อ่า จ้ะ เออ
เขาสะดวกแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพอได้พอได้บอกทุกคนว่าแบบเราได้ดูแลพ่อแล้วความรู้สึกตอนนี้มันโล่งไหมแบบ
<laughs> ค่ะ
โลกเออ
ทุกคนได้รู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โล่งเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูใน ไอ จี แต่จะไม่ค่อยมีรูปคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวแบบพร้อมหน้าเลย จะมีแบบถ่ายกับแม่ก็มีแค่แม่ มีถ่ายกับพ่อก็แค่พ่ออย่างเงี้ย คือจริงๆมันเป็นส่วนน้อยแหละค่ะที่มีคนพูดถึงว่าแต่ไม่ดูแลพ่อ แต่ส่วนมากเขาจะรู้ว่าหนูดูแลทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว คือแต่เป็นคนที่อ่ากราบเท้าคุณแม่ไหว้รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่แบบ คือเป็นคนเชื่อในเรื่องการทำบุญกับบุพการีมากๆอยู่แล้ว เพราะว่าท่านคือพระในบ้านองค์ที่หนึ่งที่แต่แบบกราบไหว้แล้วขอพรประจำอืม
แต่มันเจ็บปวดไหมแบบมันเป็นประเด็นที่แบบ sensitive เนาะแล้วเขาก็มาว่าเราแบบผมไม่เลี้ยงดูแบบพ่ออะไรเงี้ย
โอ้โห ถ้าคือเป็นคนที่เข้มแข็งมากในทุกเรื่องเลย ใครจะมาตะโกนด่าข้างหูจะเม้นด่าอะไรก็ได้ ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พอพูดถึงครอบครัวปุ๊บมันจะมีความแบบ น้อยใจ แค่แบบว่าเออเราแค่รู้สึกว่า เออ เห็นเวลาครอบครัวใครรู้สึกพร้อมหน้าพร้อมตาเราก็อยากมีบ้าง
อืม
เออ แค่นั้น
แต่เราก็เข้าใจเหตุผลพ่อแม่นะ
ใช่ มันเป็นไปได้ยาก หนูเชื่อว่าเพื่อนๆก็เป็นเหมือนกัน
อืม
ลำบากใจ
อ่าทำงานเก่งขนาดนี้รวยขนาดนี้หัวใจมันกระชุ่มกระชวยไหมคะช่วงนี้ยังไง
<laughs>
คำถามเบสิกค่ะ
ซิ ก็แบบเบสิกค่ะ
อายุปีนี้ก็สามหกแหละ
เออ
อีกสามสี่ปีเราจะสี่สิบแล้วเนาะ แล้วก็มี
เออ ของเรา
มีคนที่เราคุยแล้วพร้อมที่อยากจะ
เออ
อ่า เรียกว่ามีครอบครัวด้วยกันแล้วมีค่ะเราจริงๆก็พูดไปบ้างแล้วเนาะว่าพี่จริงๆพี่แต่มีมีแฟนเนี่ยสิบปีแล้วที่คบกัน
อืมอืมอืม อืม จ้ะ
แล้วก็คนนี้ก็เป็นคนที่อยู่กับกระแตมาตลอดโดยที่แต่อาจจะไม่ได้มาบอก แต่ก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้นไปเดินห้างไปแล้วก็จับมือถือแขนปกติมีความสุขดี
อืม
แต่ว่าแค่ไม่ได้พูดว่าเขาคือใคร เพราะว่าเรารอวันแต่งทีเดียวเลย
การ opening ทีเดียว
ใช่ประกาศเลยเหรอ
ประกาศเลยไหมคะ
เดี๋ยวก่อน
เอาอย่าง
เดี๋ยวก่อน ทำยอดก่อน <laughs>
อะไรอะไร
ถือเคล็ดเหรอคะ
ตัวแล้วแบบ
บอกว่าเออเปิดตัวแล้วอาจจะไม่รอดอะไรเงี้ย
อื ม ไม่ไม่ถึงกับถือเคสแต่ว่าหนูหนูเป็นความคิดหนูเองว่าแบบเออเราเป็นนักร้องไงเวลาเราโสดเรายังสวยอยู่อะ
อ๋อ
ไม่อันนิดนึงนิดนึงแต่จริงๆไม่เกี่ยวละหนูว่าบางคนอ่ะดาราพอมีลูกมีครอบครัวกลายเป็นดังกว่าเดิมก็มีนะ
เออ เออ
ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ
แล้วมีคนเข้าใจผิดไหมว่าเราโสดแล้วก็ยังเข้ามาแบบว่าจีบอยู่เออ
มีมีมีค่ะจริงๆก็ เชื่อไหมมันเป็นเรื่องของอนาคตบางคู่คบกันมาสิบยี่สิบปียังเลิกกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นต่อให้แต่มาประกาศวันนี้ว่าเราคบกันไม่แน่อีกปีหนึ่งหนูอาจจะเลิกก็ได้ไงเพราะฉะนั้นแต่ก็เลยไม่รู้จะมาพูดทำไมเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเป็นดราม่าก็อยู่กันเงียบๆแล้วกัน
อืม อืมอืม แต่การที่เราไม่ได้ประกาศออกสื่อว่าเราแบบว่าคบกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันในตัวของเขาเองเขารู้สึกว่าชัดเจนหรือไม่ชัดเจนคะ
อ่ะ อ๋อเขาเข้าใจค่ะอืมซึ่งเป็นคนที่เคมีอยู่ด้วยกันได้
เออ เออ
แบบชอบอะไรเหมือนกันแล้วทำงานด้วยกันตลอดเวลาเพราะเขาอะอ่าก็เป็นอ่าเรียกว่านักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งที่
อืม
อ่าทำผลิตสินค้าให้เราเพราะว่าที่บ้านเขาเป็นโรงงานผลิตค่ะผลิตสินค้าให้พี่แต่
อ๋อเอาอย่างนี้นี่เองครอบครัวแล้ว
แล้วเขา เอ้ย ประเด็นนี้แหละมันจะได้ผลิตถูกๆให้เรา
เออ อ๋อ
<laughs> ก็ให้เขาทำหลังบ้าน
เออ
ยิง ad ยิงอะไรอย่างนี้แต่แต่อยู่หน้าบ้าน
เออ
present อย่างเดียวชอบชอบงานอ่า อ่า marketing ชอบ product อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็จะอยู่แบบระบบหลังบ้านอย่างเดียวแบ่งกันเลย
เออเออเออ
แต่ตอนนี้บ้านก็เสร็จแล้วธุรกิจก็ดีแล้วมันเหลืออะไรอ่ะ
ใช่
แต่
แต่งหรือเลิกเลิกอะไรเออ
วางไว้เมื่อไหร่วาง
<laughs> ก็
เอาไว้ไง
อ่า ไม่เกินสองปีค่ะใช่
เออก่อนสี่สิบแน่นอน
ก่อนแต่แต่แต่เอาก่อนเลขสี่ใช่ไหม
ก่อนสี่สิบ ใช่ก่อนก่อนก่อน
เออ เอออยากมีลูกไหมอ่ะ
อยากมีนะคะจริงๆอยากปั้นมากเลยให้ไปเดบิวต์
อยากมีนะ
<laughs> แม่ไม่ไปแล้วขี้เกียจแล้วเหนื่อยอะไร
เออส่งลูกแทน
ส่งลูกปั้นลูกเองอะไรอย่างงี้ก็เป็นปกติของมนุษย์ค่ะที่สามสิบแล้วเนาะเพื่อนหนูนะสามสิบห้าสามสิบหกนี่หิ้วลูกกันสี่ห้าคนเลยเจอกันทีนึงอิจฉาเลยอ่ะลูกกำลังน่ารักเลยเราก็แบบอยากมีบ้าง
เออ
แล้วตอนนี้เรามีการฝากไข่เตรียมตัวอะไรไหมคะพี่แต่
อืม เออ
ช่วงนี้มันเป็นกระแสอยู่
หลายๆคนเขาเตรียม
อ่าคุยไว้แล้วว่าจะไปแต่ว่าช่วงนี้แต่งงานเยอะมากแล้วเหมือนถ้าไปตอนนี้ก็คงคงไม่เจอไข่ฟอหมดแล้ว
เต้นขนาดนี้
ต้องต้องอาจจะพักงานก่อน
เต้นแรงจน
<laughs> ใช่ก็เลยเขาบอกให้พักผ่อนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินสองสามเดือนนี้แต่จะจะงดงานสักเดือนหนึ่งเพื่อนอนพักผ่อนเต็มที่แล้วก็ไปตรวจร่างกายเพื่ออาจจะฝากน้องไว้ก่อนเขาเรียกฝากไข่ใช่ไหมคะแล้วก็พูดไม่ค่อยถูก
ฝากไข่
เออ
<laughs> ฝากน้องว่ะ
แสดงว่าแต่คิดว่าถ้าสองปีจากเนี้ยถ้าสมมติว่าแต่งงานอะไรเงี้ยก็พอมีลูกเลย
<laughs> เฮ้ย ค่ะ มีได้เลยเพราะว่าจริงๆเราก็อายุเยอะมากเลยนะคะบางคนไม่รู้ว่ากระแตสามหกสามเจ็ดแล้วบางคนนึกว่ายังแบบสามสิบอยู่หรือแบบอะไรอย่างนี้
เออ เอออีกสองปีเนาะ
เออคิดไปเองว่าตัวเองหน้าเด็กว่ะ
รอลุ้น โอเด็กค่ะนะเด็กค่ะ <laughs> อีกสองปีรอลุ้นเนาะแม่เนาะ
<laughs> ประมาณปีสองปีไม่เกินค่ะใช่
ได้ โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะ
เอขอบคุณค่ะสนุก
ะ
แต่
ไหม
สนุกค่ะ
แต่ insert แต่ insert ก่อน
<laughs> โอเคค่ะ